ทยอยมาเติมมานิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปิดก็รอรอหน้าวันที่เบิกเงิน
เนี่ย
ใช่ครับก็คงจะสั่งของพี่
แบบนายกแถมให้
อืมผมไม่มีร้านแล้วครับ
สุนนี่แหละ
ใครลูกสาว
เขาเอาไปหมดแล้วครับ ผมเหลือตัวเปล่าๆครับ
ลูกสาว
ยังไงก็
ต้องอาศัย
เอาแต่ชื่อ
ต้องฝากพี่
นายอำเภอ
ไม่แต่ชื่อยังเป็นชื่อนายกอยู่ไม่ใช่เหรอ
สุนนะ
นายไม่มีครับ
เอาผม
โอนไปหมดแล้วผมก็เหมือนนายอำเภอต้องขออาศัยนายอำเภอกินแล้วแต่เนี้ย
ประถมจะมี
ห้าหยวนหยวนละห้าบาทอ่ะ
ใช่
ว่าเดี๋ยวมาครับ
ได้มาสอง
มาเลยมารับกับท่านผบมาลูกมา
น้อยหนูน้อยมา มาแล้ว
ลูกเสือทางไงลูก
แถวสองเลยมาสอง
เอ๊ะป้าฟ้าเขาฝากมาให้ เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้เขาดูอ๋อมีใครอีกสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดพอดี
เข้าได้ยังลูก
ประมาณ
จะเข้ามาไหร่รอดอ
มสี่ต้องไปมสี่ที่นี่มีแค่นี้มีแค่มสาม
ก็มสี่ ก็อีกก็อีกก็ ไม่ใช่แล้วก็ต้องไปต่อดิ
แล้วไปต่อที่ไหน
เนี่ยไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
อายอะไรล่ะ
ฮะ
มานี่เหรอ มานี่
พูดไม่ถูก แต่อยากเรียนรอดอ มีใครอยากเรียนอีกไหมใครชอบอะไรใครที่มีความถนัดอ่ะ
มสาม
เรารู้ตัวเองไหมว่าเราถนัดอะไร
เรียนรอดอเลย
แต่ละคนรู้ตัวเองไหมถนัดอะไร ติดยาเสพติดนะเพราะฉะนั้นฝากอย่าไปคิดสั้นนะครับ โอเค แค่นี้แหละลุงฝากแค่นี้แหละ อยากได้อะไรบอกให้ผ่านบอกผบมา
อ่ะบอกว่าอยากได้อะไร
อันไหนที่ช่วยสนับสนุนให้ได้จะทำให้ โอเคไหม
รถถังละคันไหม
โอเคนะครับ
โอ้ยเอาครับ
นายกครับ เรามีปัญหาเรื่องไม้แบบเส
แล้วแกไปยกเอาเลยแล้วกลับไปเก็บแค่นั้นเอง
โอ้ครับ ขอบพระคุณครับ
มามันรู้แล้วมันต้องมีเด็ก
โอ้ครับ
เด็กไว้เมดเด็กอะไร
อ๋อเด็กไม้เมดต้องนั่นอยู่แล้วฮะ